ควายพ่อพันธุ์เพิ่นเบ้ย สุดยอดพ่อพันธุ์ใหญ่ยาว งามยักษ์เพิ่น อุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นขออนุญาตด้วยครับผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งมันงามมันใหญ่ ยักษ์ใหญ่พี่น้องเนาะสายดังเบิ่ง ต้นโตแข้งขาหน้าตาเพิ่นบ่ต้องห่วงพี่น้องอุ้ยหน้าจะเป็นรอพี่เนาะจะมารอค่ะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอุ้ยเขาเพิ่นรอคักพี่น้องสายดังสายหยังกันเหรอ
นครหลวงครับ
นครหลวงเจ้านครหลวงลูกชายเพิ่นแสนกับเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบื้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้องพูดอะ
ลูกชายมันครับ
มาเอาควายใหญ่แหน่เอาแต่ควายหน่อยแหน่
โอ้ยสร้างเอาไปได้ นี่สามหาสามพันขาย
<laughs> พูด ปาดโอ้ขายตัวนั้น
ตัวนี้คลิป
โอเคโอเค พ่อใหญ่แตะย่างไปหลอดทองเลย <laughs> บ่กล้าเอามันใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นขายแต่ควายหน่อยแสนเก้าหมื่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์สายนครหลวงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจ โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดต่อรองใดเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องขออนุญาตเทื่อนึงครับเบอร์โทรสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาตากฝนพี่น้องเนาะฝนตกพี่น้องเนาะกลางลมกลางลมแต่ว่าตกบ่แห้งปานใดดอกพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะเสาร์มื้อนี้คือคักคือเก่าคนมาซื้อร้านขายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังแรงใจไปให้ชายแดนเนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจ แล้วก็ประชาชนชาวไทยเฮาชายตามขอบชายแดนเขมรไทยเขมรให้ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนสู้ๆก็แล้วกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะแนวหน้าเราทหารหารของเราก็ให้ปลอดภัยทุกนายก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยู่แนวหลังก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ศึกสงบโดยเร็วก็แล้วกันบ้านสมหวังชาแนลเฮาเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับควายมื้อนี้พี่น้องเนาะควายแม่บักใหญ่งามๆพี่น้องเนาะมื้อนี้ควาย หลายพี่น้องเนาะควายใหญ่ๆเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ขออนุญาตครับเปิดจังได๋แม่ใหญ่เฮานี่
สามสิบสองครับผม
สามสิบสองเนาะเป็นควายอ่างใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์บุ้ยเบิ่งทีละพี่น้องอ่างเพิ่น อ่างลามลึกสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเลยพี่น้องเขาเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์มาจักว่าเท่าใดแล้วล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งทีละอ่างเพิ่นจ่ายลูกดีควายแนวนี่พี่น้องเนาะเปิดไว้สามสิบห้าบ่ สามสิบสองตอนนี้พี่น้องป้าโทษสามสิบสองราคาควายใหญ่พี่น้องเนาะใหญ่ยักษ์ แม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะอ่ะผู้ใดสนใจฝากโทรมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
สองสองห้าเก้า
สองสองห้าเก้าเพิ่นมาจากไสเหรอ
อ่าเสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาแม่บักใหญ่เด้อพี่น้องสามสิบสองนี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
เจ้าของบ่มีแม่คือแหงอยู่
เอาเอาแม่เอาแม่เอาแม่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ย่าเอาแม่
โอ้ยคนนี่บ่
ถือถือคักได้นี่เพิ่นของเพิ่น ได้ขายหรือบ่นี่เพิ่นย่างไปหาเวียดนี่ <laughs> นำคน นำคนเพิ่นมาทักทายหอยเวนิดเพิ่นพี่น้องเนาะเออเอ้าสวัสดีครับท่าน <laughs> มานานแล้วบ่ครับ โอ้บ่ฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะลำบากจักหน่อย โอ้บ่ครับผมผมเพิ่งมา โอ้ครับผม อ่ะมาทักทาย นำเพิ่นมาได้เดี๋ยวนี้นำเพิ่นมาพี่น้องนะ อัน
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนำกันนี้อยู่มาเศร้า
บ่เห็นดิ
บ่เห็นว่าซั่น
ข้าไปอาถาเอาไว้เงินไหนมัน้อัง
โอ จักตัวแล้วมื้อนี้
จะขายเป็ด
ปาโธ่ตัวนี้เหลือเท่าไหร่
เสียน้ำมันเท่าไหร่ สามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยควายถือเพิ่นนี่เลยพี่น้องเนาะ
ขาย สิขายสามพันห้า
โอ้ควายถือเพิ่นควายถือเพิ่นพี่น้องเนาะ
ถือเพิ่นให้สามพัน
ถือแข้งขาดีดีพี่น้องเนาะ
เสียห้องไม่อยู่บางดี
โอ้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยฝ้าวเด้
พอจะแตะค่อยถือค่อย
จักหน่อยเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่มราคาเพิ่นว่า
แมนบามาสีพลัดศูนย์แปดหก
อ้าว
สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสามพอจะแตะค่อยงามค่อยน้อยค่อยถือ
โอเคสะพื้น้ำตะการน้ำ
งาม ครับ
อุบลราชธานีสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้ยเป็นตาสื่อของเพิ่นถือๆพี่น้องควายถือควายหน่อยควายงาม
ครับผม สิขายมาแล้วตัวจุดายกับเศร้า
โอเคโอเคไปมันหมานเด้อ
เออโอเคมามานี่
มันหมานมันหมาน
พ่อเรา
ควายพอพันธุ์เพิ่นเบ้ย สุดยอดพ่อพันธุ์ใหญ่ยาว งามยักษ์เพิ่น อุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นขออนุญาตด้วยครับผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งมันงามมันใหญ่ ยักษ์ใหญ่พี่น้องเนาะสายดังเบิ่ง ต้นโตแข้งขาหน้าตาเพิ่นบ่ต้องห่วงพี่น้องอุ้ยหน้าจะเป็นรอพี่เนาะจะมารอค่ะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอุ้ยเขาเพิ่นรอค่ะพี่น้องสายดังสายหยังกันเหรอ
นครหลวงครับ
นครหลวงเจ้านครหลวงลูกชายเพิ่นแสนกับเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบื้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้องพูดอะ
ลูกไส้มันครับ
มาเอาควายใหญ่แหน่เอาแต่ควายน้อยแหน่
โอ้ยสร้างเอาไปได้ นี่สามหาสามพันขาย
พูด ปาดโอ้ขายตัวนั้น
ตัวเดี๋ยวคลิป
โอเคโอเค พ่อใหญ่แตะย่างไปหลอดทองเลย บ่กล้าเอามันใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นขายแต่ควายน้อยแสนเก้าหมื่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์สายนครหลวงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจ โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดต่อรองใดเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องขออนุญาตเทื่อนึงครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดเจ็ดครับ
เก้าแปดเจ็ด
หนึ่งแปดสามเจ็ด
หนึ่งแปดสามเจ็ดพี่น้องควายใหญ่ควายหยักควายพอพันธุ์สุดยอดพอพันธุ์รอที่สุดในตลาดวันนี้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม ขออนุญาตลูก เปิดจังไหนครับตัวนี้ เท่าไหร่ก่อน สามหมื่นสองสายใดให้ลูก ลูกเจ้าไม้พี่น้องสามหมื่นสองพันเป็นควายแม่สาวหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อยท่ายเบิ้งท่ายเพิ่นตนโตเพิ่นสูงประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบเนาะบืนใส่เกือบร้อยสามสิบพี่น้อง โอ้ยเบิ้งตนโตเพิ่นสิบเอ็ดเดือนเท่านี้พี่น้องเนาะสายเจ้าไม้เด้พี่น้องงามๆสวยๆเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สวยดีพี่น้องตัวนี้สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะตัวนั้นแม่นอยู่บ่ลูกตัวนั้นตัวนั้นเท่าไหร่ลูก โอ้สาวทองแรกบุ้ย ร้อยสี่ได้เนาะนี่เนาะ ร้อยสี่บวกเลยพี่น้องเนาะฟันน้ำนม สาวท้องแรกพี่น้องเนาะ โอ้ใส่เจ้าไม้ไว้โอ้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะ
เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับ
โอ้ของเพิ่นสายบิ๊กอุทัยพี่น้องสายบิ๊กอุทัยอุ้ยสายดังพร้อมพี่น้องสายบิ๊กอุทัยใส่เจ้าไม้ไว้นั่นคือลูกเจ้าไม้ อุ้ยสุดยอดเลยเปิดไว้จังไดบ้านี่
หาหมื่นหา
ห้าสิบห้าป้าโทษพี่น้อง ต่อร่างใดทุกโตสามสิบสอง ห้าสิบห้ามีแต่สวยๆรับประกันความสวยพี่น้อง รับประกันความสวยมีเอกสารทุกตัวพี่น้องจากค่ายดังเพื่อนพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ้งควายงามเพื่อนพี่น้องเนาะเบิ้งกระคักอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเบอร์นี้เอาควายไปเลี้ยงเอาควายงามเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมครับผมมันมานะครับผม อ่ะมาหาหอยเวนิด มึงหันได้ยินแต่เสียงเพิ่น
ไม่บอก ไปซื้อควายแช่เย็นมาล่ะ ควายติดแอร์มาแล้ว
ฮะโอ้
ควายติดแอร์
อีหลีบ่
แม่น
ของหอยเวียดบ่เนี่ยหรือว่าแม่นโอ้ควายติดแอร์ลงรถพี่น้อง
ชลบุรี
โอ้ยจากไสก่อน
หนีแล้วเจ้าเด้อมันสิแล่นชนในบ้าน
มา มามาเบิงมาเบิงมาเบิงพี่น้องควายติดแอร์มารถแอร์ดิพี่น้องมารถแอร์พูดอะ ควายมารถแอร์พี่น้องป้าเสียหมูเสียหมูเสียหมู <laughs> ควายลงรถแอร์ เสียหมูคือมาแปลกแต่ป้าดควายงามเสียหมูเอาควายลงจากรถแอร์พี่น้อง โอ้ เสียหมู หนาวบ่ โอ้เสียหมูเอาไปแล้วจะคุยกันว่าควายเพชรบุรีเพิ่นพี่น้อง <laughs> อืม
เสียงเลยจ้า
โอ้ยรถพี่น้องมาจากชลบุรีเป็นควายรถตู้เย็นเพิ่นมาพี่น้องรถมาแอร์รถแอร์ควายต้นพี่น้องเนาะ รถแอร์เพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า โอเคอืมเสียหมูกำลังเสียหมูกำลังต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะไปไป โอเคไป ไป โอเค
เปิดเปิดจะเอาตัวนี้ไปขุนบ้านนี่ นี่บ่ โอ้ เปิดประตูจะเอาตัวนี้ไปขุนแทน
โอ้ระวังระวังระวัง เสียหมูมาตู้แอร์ อ้าวมาทักทายผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยเพิ่นปรึกษาหารือกันอย่างมึงหันนี่
กล้วยงามพยาบาลเห็นกล้วยแล้วตกใจครับ
ผู้โอ้ผู้ใหญ่บ้านเห็นควายแล้วตกใจไปบ่ได้เลย ได้จักตัวมื้อนี้เฮาผู้ใหญ่บ้าน
ไรครับ
โอ้อุ้ย สมาหมานเถอะผู้ซอยเฮาได้ขายจักตัวบัดนี้
ขายสี่ห้าตัวครับ
สี่ห้าตัวแล้วเพิ่นว่า
บ่ได้เงินพยาบาลจักบาท
ว้าว
แล้วกล้วยคือผีนี่มาก
สมาเว้าคักแท้ดิ
กล้วยตัวละหมื่นกว่าบาทลูกพี่
มาจากตะ
หมื่นสองร้อย
มาจากตะการน้ำกันนี่พี่น้องนี่
สองร้อย สองตัวบ่
เขตต่อกันนี่นี่สองหวานนี่
โอ้สองหมื่นแปดรถ
สองตัวสองหมื่นแปด อ่า
ขายล่ะ
ห้อยเวนิด เว้าไม่เด้อ เว้าไม่เว้าไม่สองแปดว่าสั่นถือตัวละสิบสี่
ยัง มึงยังต่อกูหลายอยู่บ่เลยนี่ โอ้ยสวย สองหมื่น ห้องหลายทุกกต่อหลายน้ำกูห้องหลายมันก็มาแพง
ห้องถือกระตออยู่ ห้องหลายก็ว่าแพงแม่นบ่
ไม่ตัวละหมื่น
ห้องห้องถือกระตอแม่นบ่
ไม่ให้ตัวละหมื่นแม่
ปาดควายตัวบักใหญ่เนาะให้ตัวละหมื่น
แต่เบิ่งอีกสองเดือนมันสิขอเอา
ปาดโธ่ ให้ซะมันสิว่าเนาะ ให้ตัวละหมื่นเด้พี่น้องตัวนี้แต่ว่าห้อยเว้นนี่เฮาอยากได้ตัวละสิบสี่ ผู้ซอยเฮาอยากได้ตัวละสิบสี่พี่น้องตัวละสิบสี่ เป็นสองแปดพี่น้องเนาะสองแปด
แม่ไก่
เสียเว้นนี่
เจ้าน่ะให้สมควรแน่ว่าตัวละหมื่นมันบ่แม่น แต่ตัวเดียวเขาก็ให้หมื่นเอ็ดอยู่นี่ มึงจะเอาตัวนี้เก้าพันสมบู
อ่ะ จังน้อยเพิ่นก็มาให้ดอก
ต่อควายเลอะๆเละๆ
ตัวละสิบสี่แม่นว่าห้อยเวนิด อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทร
จะเอาตัวละหมื่นสี่
อ่ะ
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่ง
หอยไว้นี่ตะการครับ
ห้อยเวเนตการพืชผลอุบลราชธานีหักแพงแบ่งปัน
อะไร
ราคาแบ่งปันอีหลีที่พี่น้องตัวละสิบสี่ต่อรองเอาพี่น้องเนาะสองแปดสองตัวพี่น้อง
แบงตัวนั้นแบงใส่พุ่งน้ำละตอนนี้
แบ่งเบิดสุอย่างแล้วห้อยเวนิดเพิ่นว่าโอเคมันหมานเด้อห้อยเวนิดเด้อ ขอบคุณหลายๆ
มื่นห้าร้อยพ่อ มื่นห้าร้อยครับก็หลายดอก
ควายปูน้อยเผือกน้อยหมื่นก็ห้าร้อยโตตันตันพี่น้องเนาะเป็นตาซื้อ อืมน่าสน ควายเผือก ต่อรองได้จักหน่อยได้นี่บ่แม่นหมื่นห้าร้อยเลยเด้นี่ ต่อรองได้เด้นี่ <laughs> น่าสนน่าสนควายหมื่นก็ห้าร้อยโตบักใหญ่ตันตัน เผือก นี่หมื่นห้าร้อยขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตหมื่นก็ห้าร้อย
มื่นก็ห้าร้อยครับ
ปาดพี่น้องมาเบิ่งควายหมื่นก็ห้าร้อยตันครับพี่น้องเผือกน้ำตันน้ำพี่น้องเนาะ บนควายน้อยเด้อควายใหญ่เด้อพี่น้องนี่ควายใหญ่แล้วพี่น้องเนาะหมื่นก็ห้าร้อยราคางัวควายมื้อนี้พี่น้องเนาะ ควายอ่ะเวียดจนถึงเพิ่นว่าราคาควายมื้อนี้เพิ่นว่า อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สองหนึ่งครับ
ศูนย์สองหนึ่ง
ห้าแปดแปดศูนย์ครับ
ห้าแปดแปดศูนย์หมื่นก็ห้าร้อยเด้อพี่น้องเผือกตัวนี้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมต่อรองได้เพิ่นว่าต่อรองได้ อ่ะ โอเคเห็นควายแขะอยู่นี่ไปใส่เนาะควายแขะเพิ่นพี่น้องเนาะ หมู่ฝนเศร้าบ่อ่ะฝนเริ่มลงเศร้าเม็ดแล้วพี่น้องเนาะก็เลยอ่ะเอาลมเข้ามา อ่ะปิดลมก่อนเด้อพี่น้องเนาะขออนุญาตงับลมแต่ว่างับบ่ได้ซั่นเด้พี่น้องบาดนี้ <laughs> งับลมไม่ได้อึบอึบอ๋อบ่ได้อ่ะบ่ได้ก็กลางนะมางับบ่ได้พี่น้องเนาะมือเดียวนับบ่ได้ค่าเครื่องมืออ่ะ เบิ่งต่อพี่น้องเนาะโอ้ย บรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักคือเก่าเหรอพี่น้องเนาะคึกคักเหมือนเดิมบ้าน หนองแกชมพูบุตรเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองการซื้อการขาย ราคาควายมื้อนี้เป็นจังไดค่อยชมค่อยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หมื่นกับห้าร้อยเพิ่นกำลังต่อรองกันเนี่ยกำลังต่อรองกันอยู่สิได้เท่าใดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะ เห็นควายแม่ลูกชุดหนึ่งใหญ่ๆพี่น้องเนาะไปขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะทางเพิ่นพี่น้อง ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ ควาย ขออนุญาตด้วยครับ อืม ผู้น้อยเฮาเปิดจักบาทครับนี่
ผู้น้อยเอานี่บ่ครับ
ครับผม
เปิดสิบหกครับ
หนึ่งหมื่นกับหกพันเนาะหนึ่งหมื่นกับหกพันผู้น้อย สายเนื้อต่อยอดพี่น้องเนาะสิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นกับหกพันเพิ่นเปิดไว้เขาเปิดกว้างดีๆเนาะหน้าตาตนโตพี่น้องรอๆพูดอ่ะบักผู้น้อยรอๆสิบหกห้าร้อยเอาไปเติมต่อเติมเอาไปเติมแต่งเติมเพิ่มเติมเนื้อหนังเข้าไปพี่น้องเนาะสิบหกกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก
น้องน้ำน้ำตาลกาฬสินธุ์ครับ
โอ้กาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์เพิ่นพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อบักผู้น้อยตัวนี้เอาไปเติมเอาราคานี่ต่อรองได้จักหน่อยเนาะลูกเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
เจ็ดสามห้าห้า
เจ็ดสามบ่
แม่น
เจ็ดสามห้าห้าพี่น้องเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เด้อต่อรองได้จักหน่อยสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม มาปิดคลิปกับควายงามเพิ่นทางผีพี่น้องเนาะควายงามทางผีบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ ควายงามควายใหญ่เพิ่นแม่ลูก เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ทางผีเพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs>
ไอ้เมียมัน เป็นน้ำเมียเนี่ยมูของลูกไม่ได้กลับไงดอก
ควายงาม
ครับครับไว้นี่ละอีเมียเขายังมาหาลูก
ได้กันแล้วบ่
มูลูกกับว่านี้ดอก
ได้กันโอ้ได้แต่ลูกมัน อืมเจ้าเอาไปเท่าไหร่ลูกมัน
บอกผมมาขาย
โอ้มาขายบ่ได้โอ้ยเรียกว่าเจ้าเอา แม่เพิ่นเอาเจ้าขายเท่าไหร่
ขายลูกแปดพันครับ
โอ้ควายแปดพันขออนุญาตเด้อควายแปดพันพี่น้องตัวนี้แปดพันเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องลูกแปดพันเพิ่นขายไปพี่น้องแม่สาวน้อยงามๆแปดพันแต่ว่าแม่เพิ่นใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองแม่เพิ่น แม่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องนี่แปดพันเพิ่นขายไปพี่น้องราคาขายเด้นี่ โอ้ผู้น้อยผู้น้อยแปดพันตั้นตันใหญ่ๆงามๆพี่น้องเนาะอันเหลือแม่เพิ่น แม่พูดอะ แม่แม่เหลือเท่าไหร่
แม่เหลืออยู่สองหมื่นเจ็ดครับ
สามเจ็ด โอ้สองเจ็ด สูงร้อยสี่เท่าไหร่
วางสี่สองนี่แหละ
สี่สองป้าดสูงเลยพี่น้องบอลควายหน่อยเด้
สองแสนห้านี่ละ
สูงอีดีพี่น้องเนาะสี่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 สองแต่ว่าผมว่าเกินสี่สองอ่ะสี่สองบวกเนาะสี่สองบวกพี่น้องเนาะเหลืออยู่สองหกเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเพิ่นอ่ะแม่เพิ่นได้ลูกสายงามงามพี่น้องเนาะ งัวงามงาม
ไปครับว่าจะอีเมลรถเข้ามามาหาลูกรถ
อืม
คันเอารถมามาหาลูกรถ อันไหนก็พอ
โอเค
ขายเพิ่นแล้วนั่นขายอีเมลเพิ่นหมื่นหนึ่ง
<laughs> <laughs> อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรลูกไส้
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
หนึ่งสองสี่เจ็ด
หนึ่งสองสี่เจ็ดเหลืออยู่สองอย่างก็ล่ะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องแม่บักใหญ่นี่พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองผู้ใดแม่ใหญ่ให้ลูกดีพี่น้องเนาะให้ลูกงามอ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะสวัสดีครับ